แม่สมพรสามร้อยนะคะขอบคุณนะคะ
ขอพูดนะฮะขออนุญาตตีปีกก่อน โอ้จะบินแล้ว นะอย่าไปไกลนะแม่ตัวใหญ่ขนาดนี้บินไปได้แค่ไหนเชียว
บินไม่ขึ้นเนี่ยตัวใหญ่
ถ่ายรูปเลยนะ พร้อมบินแล้ว
ถ่ายรูปกับพี่ลิงนะคะ
เป็นแค่นกเขานะไม่อยากเป็นพญาครุฑนะ หมดตัวแล้วโอ้ให้มันต้องบาทนึงนะไม่ได้ไปหยอดไอ้ช่างหนัก ขอบคุณครับ
มาลัยออนไลน์นะคะแม่ตุ๊กจะขึ้นแล้วนะคะเพราะหนูฝากข้างหน้ามอบนะคะ
ขอบคุณครับ หันมาตรงนี้อ่ะกล้องอยู่ตรงนี้โอ้ จริงเลยเชียว ขอบคุณครับแฟนคลับเขาต้องมาตรงนี้
แม่อ้อยแม่อ้อยเอาหัวใจไปด้วยดิแม่อ้อยเอาหัวใจไปด้วยดิเอาติดไปกับแม่อ้อยอ่ะ
อยู่ช่องไหน ช่องพี่ลิง ช่องไหนช่องไหน ขอบคุณครับ
มาลัยออนไลน์นะคะขึ้นก่อนเลยนะจ๊ะวันนี้หมื่นห้านะคะ
ขอบคุณครับ กล้องไหนกล้องไหน ตุ้มหูสวยนะตุ้มหูอ่ะ ตุ้มหูสวยจัง จริงปะ แม่อยู่กับหนูมานานไม่อยากสั่นอีกแล้ว หนูว่าไม่น่าสั่นเหมือนเต้นแล้วแม่น่าตรวจนะสั่นอย่างเงี้ย ตรวจสุขภาพหน่อย ตื่นโอ้โหไม่น่าตื่นเต้นแล้วจังหวะนี้ ขอบคุณครับมาต่อเลยครับ
หัวใจน้องทรายนะคะฝากให้แม่อ้อยเอาไปมอบแล้วนะจ๊ะขอบคุณน้องทรายนะคะเดี๋ยวมงกุฎจะขึ้นให้นะคะสักครู่นะคะ
อีกบังหน้า ขอบคุณครับ เอาดนตรีขึ้นไม่เป็นไร โบเต้นเหรอ ไป
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เยอะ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 เข้ามา แซ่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 เข้ามา เยอะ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 เข้ามา แซ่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 เข้ามา บินแล้วบินแล้วเหินแล้ว ตัวขาดแล้วเกิน หากว่าคุณนั้นปากดวงใจมองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอตีไล่เข้ามา บินเข้ามาสิถ้าจะดีรักษาเราต้องเอาไว้ ถ้าถอนหาถ้าจะให้หวานค่อยค่อยทุกนับนานหวานขึ้นมาได้หากว่าชอบฉันมันมาเอาใจ
ผีเสื้อแม่นิตยานะคะกุหลาบ
จะไปไหนลูกไป
กุหลาบหนึ่งพันแม่แววนะคะมงกุฎแม่แววนะคะแล้วก็ผีเสื้อแม่ทองพรนะคะ
ไหนควันหู แซ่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  เข้ามาสิ
กุหลาบพี่เหมียวนะคะ หมดแล้วนะ เดี๋ยวหนูขึ้นพร้อมกันเลยนะคะ
ก็น่าลุ้นคุณจะเจ๋งแจ๋วเชื่อมกันแล้วว่านอนในกุฏิให้คนมือแม่ขูดมะพร้าวกินมีกะทิเมื่อไร จะได้ไหม ตัวรักเขาเฝ้าแต่มองตาผ่านตะวาสองวาโทยังขาสั่นเกิดมาเป็นชายหาบ่อายกัน
เอามงกุฎให้พี่แนน
มันจะตายก็ไม่แน่มีเยอะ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 เข้ามา แซ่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 เข้ามา มีเยอะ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 เข้ามา แซ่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 เข้ามา
เกือบพุ่งแล้วเกือบพุ่งแล้ว